คือวันที่เราไลฟ์อยู่เนี่ยคือวันอังคารตอนค่ำ
ครับ
ผมยอมรับว่าสิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์คือ ผมไม่คิดว่าจะมีมติครม.ออกมาในเรื่องนี้เพราะวันที่สิบห้า
อืม จะประชุมกันอยู่แล้ว
จะประชุมอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งเอ๊ะมากเลยก็คือมติครม.ออกมาว่าจะส่งเรื่องนี้ให้กับทางภาคธุรกิจเขาได้พิจารณาก่อน แล้วก็ให้ภาคธุรกิจตีกลับมาภายในเก้าสิบวัน
อื
เอ่อว่าคุณคิดเห็นยังไง
ม เขาบอกว่าเขาจะประชุมเพื่อ เอ่อ ยกร่างพรบในการที่จะมา มาพูดคุยกัน
โอ้ยสาธุจริงป่ะเนี่ย สิเรื่องนี้เรื่องใหญ่เฮ้ยอ่ะโอเคทุกคนครับถ้าสมมุติว่าเป็นแบบนั้นจริงสมมุตินะ
อ่า
นั่นหมายความว่าภาพที่จะได้เห็นในการประชุมวันที่สิบห้าเป็นชุดกรรมการที่เอ่อที่ดำเนินการในเรื่องของ ดิจิทัลวอลเล็ต ก็จะต้องมีคำที่สื่อสารออกมาหรือแถลงออกมาว่าจะเดินหน้าเต็มที่และเตรียมร่างพรบฉบับนี้